เอเมนไหมครับ ต่อไปเรื่องที่สองวันนี้อยากให้เราเอาสิ่งนี้เป็นเหมือนยุทธภัณฑ์ เป็นเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะต่อสู้กับการทดลอง ที่เราจะต่อสู้กับการล่อลวงนะครับ อย่างแรกคือความจริง อย่างที่สอง สวมเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม เสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม พี่น้อง ถ้าข้อหนึ่งไม่มีไม่ต้องมาพูดถึงข้อสอง ถ้าความจริงไม่มีไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องความชอบธรรม มันไม่มีอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อเรายืนอยู่บนความจริงแล้ว เราต้องรักษาความชอบธรรม เราต้องเอาความชอบธรรมเนี่ยสำคัญเสมือนกับเป็นเสื้อเกราะที่จะป้องกันอาวุธของศัตรู ศัตรูพี่น้องมันกลัวความจริง และมันพยายามจะสร้างพยานเท็จใส่ร้าย แล้วสุดท้ายพี่น้องครับ มันก็แพ้ถ้าเรายืนอยู่บนความจริง เอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าให้ความชอบธรรมเป็นเหมือนเสื้อเกราะที่จะปกป้องชีวิตที่ถูกต้อง ชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่เราอยากเป็น ชีวิตที่เราอยากที่เราตั้งเป้าไว้ เราต้องรักษาสิ่งนี้ วันนี้คนก็พูดกันว่ามีความชอบธรรมหรือไม่ มีความชอบธรรมหรือไม่ มีความชอบธรรมหรือไม่ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความชอบธรรมแต่ขอบพระคุณพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนหรือผู้เชื่อในพระเจ้า เราก็ไม่ได้มีความชอบธรรมในตัวของเราเอง แต่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนบาป เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนอ่อนแอ เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนบกพร่อง และเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ว่าจะตั้งกฎศาสนาขึ้นมาอย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถที่จะรักษากฎหรือศีลหรือธรรมะของศาสนาได้ เรารู้อย่างนี้แล้ว เราจึงกลับใจสารภาพบาปกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และพระเจ้าณตรงนี้ ณจุดนี้ พระเจ้าเรียกบุคคลนั้นว่าผู้ชอบธรรม พระเจ้าได้ประทานพระเจ้าเรียกเขาว่าผู้ชอบธรรมเพราะเขาสำนึกตัวว่าเป็นคนบาปเป็นคนอ่อนแอเป็นคนปฏิบัติตามศาสนาไม่ได้สารภาพกับพระองค์หมดเปลือกหมดใจ ขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเข้ามาเป็นพระเจ้าเข้ามาเป็นเจ้าชีวิตเข้ามานำทางชีวิตของเรา นั่นแหละพระเจ้าเรียกบุคคลนั้นว่าผู้ชอบธรรม พระเจ้าได้ประทานความชอบธรรมให้กับเขา ไม่ใช่เป็นความชอบธรรมของเราพระเจ้านับว่าเขาเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เมื่อพระเจ้านับว่าเราเป็นคนชอบธรรมพี่น้อง ให้เรารักษาความชอบธรรมเอเมนไหมครับ เหมือนกับคนที่ได้รับการอภัยแล้ว ก็จะไม่กลับไปทำบาปอีกเพราะว่าเห็นคุณค่าของการให้อภัยนั้น พระเจ้าได้ประทานพระเจ้าได้เรียกเราว่าคนชอบธรรม พี่น้อง เราจึงต่อสู้ไง เราจึงไม่ยอมให้ใจเราตกหลุมไปในความบาป เราไม่ยอมที่จะให้อวัยวะของเราเป็นเครื่องมือในการอาธรรม เพราะเราต้องการ รักษาสิ่งที่ดีที่พระเจ้าได้ยกให้กับเราฐานะที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเราเป็นฐานะใหม่ฐานะผู้ชอบธรรมเอเมนไหมครับ และตรงนี้พระเจ้าจะสร้างเราด้วยถ้อยคำเหล่านี้ และพระเจ้าใช้เรามานั่งอยู่ที่นี่เพื่อเสริมสร้างกันและกันเพื่อจะรักษาความชอบธรรมนี้เอเมนไหมครับพี่น้อง ให้ความสำคัญกับความชอบธรรมนั้นเป็นเหมือนเสื้อเกราะป้องกันชีวิตของนักรบเลยทีเดียว พี่น้องวันนี้เรา รักษาสิ่งนี้ อย่างเต็มที่ขนาดไหน ในพระคัมภีร์กาลาเทีย กาลาเทียในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่ อ่านเอเฟซัสก่อนกันแล้วกันหกข้อสิบเพราะฉะนั้นจงยึดจงยืนหยัดเอาความชอบธรรม เป็นเกราะป้องกันอก เอเมนไหมครับเอาความชอบธรรมเป็นเสื้อเกราะป้องกันอก กาลาเทียบทที่สองข้อสิบหกยังไม่รู้ว่า ยังรู้ว่าไม่มีใครถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมได้ โดยการรักษาบทบัญญัติ แต่เป็นได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราจึง เชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อจะได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ใช่ โดยการทำตาม บทบัญญัติ พี่น้องชัดเจน ไม่มีใครทำตามบทบัญญัติได้สักคนเดียว พระคัมภีร์ใช้ว่าไม่มีเลยสักคนเดียว บทบัญญัติของศาสนาคริสต์เป็นบัญญัติสิบประการ ศีลของศาสนามีห้าข้อ ไม่ได้ทำให้ใครเป็นคนชอบธรรมเลยสักคนเดียวเพราะทำไม่ได้ นับเอากันแล้วกันว่าใครนับได้ ผู้อยู่ในศีลในธรรมก็ผิดศีลข้อใหญ่ๆด้วยซ้ำไป ฉะนั้นโดยการประพฤติไม่มีใครรอดไม่มีใครเป็นผู้ชอบธรรม ไม่มีใครบริสุทธิ์ได้โดยการประพฤติ ฉะนั้นพี่น้องเราเป็นผู้ชอบธรรมได้ เรารอดได้ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์และพระองค์ประทานให้เราเป็นคนชอบธรรมเอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าเราสตาร์ทดีมากเราเริ่มต้นดีมาก พระเจ้านับว่าเราเป็นคนชอบธรรม และเราไปด้วยความชอบธรรมนี้ในการรักษาชีวิตของเราตามบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระสัญญาของพระวจนะคำของพระเจ้าพี่น้องครับ พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราไปเผชิญเอง แต่พระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งที่จะอยู่กับเราทั้งหลายตลอดไปนั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายเอเมนพี่น้องเรามั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรานั้นจะช่วยเราในการรักษาชีวิตในความชอบธรรมในที่เราจึงเอาความเชื่อในพระเยซูเราจึงรับเอาเราจึงเชื่อในพระเยซูเพื่อเราจะถูกนับว่าเราเป็นคนชอบธรรมให้เรารักษาสิ่งนี้ รักษาความชอบธรรมของพระเจ้าในชีวิตให้เป็นเหมือนเสื้อเกราะที่จะปกป้องความบาปปกป้องสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราไปหมดพี่น้องครับเรากลายเป็นถ้าไม่ปกป้องกลายเป็นถูกหล่อหลอมชีวิตด้วยการโกหกด้วยการอาธรรมด้วยการมักใหญ่ไฟสูงแบบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นด้วยการอิจฉาริษยาพี่น้องในแข่งแย่งชิงดีมันเต็มไปหมดจนกระทั่งกลายเป็นหล่อหลอมชีวิตของผู้คนออกมาเป็นลักษณะนั้นเป็นใหญ่เป็นโตเพื่อจะเป็นเจ้าคนนายคนเราถูกหล่อหลอมมาอย่างนั้นฉะนั้นรักษาความชอบธรรมให้เป็นเหมือนเสื้อเกราะถ้าท่านละทิ้งความชอบธรรมชีวิตจะไม่มีสิ่งใดปกป้องการโจมตีเลยพี่น้อง ถ้าเราไม่ระมัดระวังถ้าเราเห็นความชอบธรรมเป็นเรื่องเล่นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปยึดเพราะใครๆเขาก็มัวแต่ไปยึดความชอบธรรมจะไม่ทันคนจะไม่ทันกินจะไม่ได้อะไรพี่น้องนี่คิดตามมนุษย์ทั่วๆไป นั้น พี่น้องรู้หรือไม่ว่าเป็นทหารที่เข้าสงครามโดยไม่ใส่เสื้อเกราะ แล้วชีวิตของท่านจะถูกยำขนาดไหนมันจะเละขนาดไหนมันจะสูญเสียขนาดไหน ถ้าเราไปท่งๆโดยไม่มี เกราะป้องกันคือความชอบธรรม พระเจ้าจะป้องกันเราสุดฤทธิ์สุดเดช เพราะว่าพระองค์นับว่าเราเป็นคนชอบธรรม พี่น้องถ้าเราถอดสิ่งนี้ทิ้งเสียก็ การปกป้องชีวิตของท่าน ที่เราหวังว่าจะรับการปกป้องคุ้มครอง พี่น้องจะไม่ได้ อย่าเอาความรู้สึกทั่วๆไปที่เราเคยทำกับสิ่งที่เราขอการปกป้องมา พี่น้อง เราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องชีวิตของเราแล้วเราก็ไปทำบาปเราก็ไปทำชั่วเราก็ไปปล้นเขาเราก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเรา แล้วเราก็คิดว่ามาใช้สิ่งนี้กับพระเจ้าแบบนี้ เพราะมันดูถูกพระเจ้าเกินไป เหมือนกับท่านเคยดูถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เคยขอนั่นเลย พี่น้องมันไม่ได้ให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย มันไม่ได้ให้เกียรติคำว่าศักดิ์สิทธิ์เลย เพราะฉะนั้นเอามาเล่น เอามาเละ เอามาทำให้มันเละเทะไปหมด เพราะฉะนั้นความชอบธรรมความดี ไม่ได้ปกป้องการทำชั่วหรอกครับ ไม่ปกป้องการโกงหรอกครับ ไม่ปกป้องการลักขโมยหรอกครับ ฉะนั้น รักษาความชอบธรรม ว่าอันนี้ชอบธรรมหรือไม่ อันนี้มีคุณธรรมหรือไม่ อันนี้มันบริสุทธิ์หรือไม่อันนี้มันยุติธรรมหรือไม่อันนี้มันถูกต้องหรือไม่ มโนธรรมของเราทุกๆคนมัน ตรวจรู้ รู้อยู่แก่ใจคำว่ามโนธรรมคำว่าจิตใต้สำนึกมันมีอยู่พี่น้องครับนั่นขอบคุณพระเจ้าที่เรา จะชื่นชมยินดี ที่เราจะมีความภาคภูมิใจไม่ใช่เพื่ออวดคนอื่น แต่เราจะรักษาสิ่งที่ดีสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่งดงามหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบแปดบอกว่า เรารู้ว่าคนที่เกิดหรือเรารู้ว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปต่อไป แต่ พี่น้องครับพระองค์ ผู้ แต่พระองค์ผู้บังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองเขาไว้ให้ปลอดภัยและมารร้าย ไม่อาจทำอันตรายเขา พี่น้อง เรารู้ว่าเราบังเกิดใหม่ เราเชื่อเราสารภาพบาป เราเรียกว่าเราเกิดใหม่เกิดจากพระเจ้า และพระเจ้าผู้ที่ บังเกิดจากพระเจ้านั้น จะคุ้มครอง ความปลอดภัย มารร้าย ไม่อาจทำอันตรายท่านได้เลย พี่น้องเราเชื่อสิ่งนี้ไหม เราเชื่อ จงรักษาความชอบธรรม อย่าดูถูกความชอบธรรม วันนี้ พี่น้องครับ ชีวิตของท่าน ครอบครัวของท่าน การเงินของท่าน สุขภาพร่างกายของท่าน ในแต่ละด้านในแต่ละด้านในชีวิตของท่าน มันถูกโจมตี มันโดนโจมตีขนาดไหน ถ้า เราไม่ยึดความจริง ถ้าเรา ไม่รักษาความชอบธรรม ชีวิตของท่าน ก็โดนโจมตี ก็โดนมารก็โดนความทุกข์ก็โดนปัญหาก็โดนอะไรต่ออะไรย่ำเหยียบย่ำช้ำ แล้วก็ หลายหลายคนกลายเป็นคนซึมเศร้า กลายเป็นคน คิดฆ่าตัวตาย กลายเป็นคน กระด้างรัก คนอื่นไม่ได้ไม่เป็น มันเปลี่ยนฉะนั้นพี่น้อง ไม่ว่าชีวิตของเราทุกๆด้านในครอบครัวของเรา ถูกโจมตี บางทีก็มาโจมตีสามีอ่อนแอ ภรรยาอ่อนแอ ลูกอ่อนแอ การเงินอ่อนแอการงานมีปัญหา มันมารอบด้าน ทำไปทำมาจิตของเรา ความเครียดของเรา มันเกิดขึ้นกลายเป็นสุขภาพร่างกายก็มีปัญหาตามไปอีก วันนี้พี่น้อง กลับมาใช้วิธีการของพระเจ้ายืนอยู่บนความจริงรักษาความชอบธรรมเอเมนไหมครับ และพระเจ้าจะปกป้องเป็นเหมือนเสื้อเกราะที่จะปกป้องชีวิตของท่าน สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่สามสิบเก้า สามสิบเจ็ดข้อที่สามสิบเก้าบอกว่า ความรอดเอาความ ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์ ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก ขีดเส้นใต้คำว่าคนชอบธรรม ความรอดของคนชอบธรรม มาจากพระเจ้า เพราะพระองค์จะเป็นที่ลี้ภัยในเวลาในยามที่เขายากลำบากในเวลาที่เขาเผชิญความยากลำบากวันนี้พี่น้องเผชิญความยากลำบากเรื่องใดบ้างเผชิญความทุกข์ใจเรื่องใดบ้างให้เราหันกลับมายืนอยู่บนความจริงรักษาความชอบธรรมและพระองค์จะเป็นที่ลี้ภัยของเราเอเมนไหมครับ เราจะมีประสบการณ์นี้ จงรักษาหัวใจที่ชอบธรรม เป็นเสื้อเกราะ เอเมนไหมครับ?